โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับ ช่อง Jee Channel เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็มาให้ดูเนาะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะครับบอนสีบ้านๆนะครับ ซึ่ง เริ่มที่จะเข้าหน้าร้อนเนาะหลังจากที่ บอนสีได้ทิ้งใบในช่วงหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ก็ต้นปีนะครับ มกราคม 65 ก็ อากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนแล้วนะครับ กระถางนี้นะครับ ทิ้งใบไปหมดเนาะ ตอนนี้ก็ แตกใบใหม่ออกมาในฟอร์มกอนะครับ ก็เลยถ่ายมาดูนะครับ ก็เป็น บอนสี ลูกไม้ป่าก้านดำเนาะ สำหรับต้นที่กัดสีสวยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบอนที่มีกันเยอะเนาะแต่ว่าต้น ที่กัดสีสวยนะครับ ลูกไม้ป่าก้านดำก็ค่อนข้างที่จะ หา ได้ไม่ให้นะครับ นี่ครับ นะก็ปลูกไว้ ปลูกแบบทิ้งนะครับ ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่เนาะ ในกระถางด้วยนะครับสำหรับต้นนี้เนาะต้นที่โตนะครับ ดูครับว่าปลูกในอะไร นี่ครับปลูกในแก้วกาแฟ โอเคแบบนี้เลยครับ นี่ครับ มาดูนะครับ มาเห็น ต้นโตมากนะครับ คนปลูกเองก็ ตกใจนิดหนึ่งเนาะโอ้ทำไมโตขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ กัดสีสวยเนาะ ก็เอามาดูนะครับ แลกเปลี่ยนกันชมนะครับ ใครที่เข้ามาชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ ใครที่มีลูกไม้ป่าก้านดำสวยๆก็สามารถที่จะ คอมเมนต์กันได้นะครับ สวัสดีครับ